สวัสดีจ้าทุกคนจ้า พามากินลาบหมู มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านจ้า กินลาบหมูจ้า อันนี้ผักสลัดที่ซื้อมา ผักเต็มเลยจ้า ผักเน้นๆ <laughs> ผักสลัด อันนี้เป็นอ่อมจ้า อ่อมเนื้อ ใส่หมากงูเหี่ยวนี่จ้า หมากงูเหี่ยวเอามาแต่บ้านปู่ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ กินลาบ อันนี้ยายแบ่งให้ อันนี้สลัด เหรอ อันนี้อ่อมเนื้อจ้ะ อ่อมเนื้อ อันนี้ลาบหมูจ้ะ อันนี้หมากงูเหี่ยว ภาษาไทยมันเอิ้นงูบวบงูจ้ะ กินสดกะแซ่บเลยจ้ะ ต้มก็ได้ อ่อมเนื้อ <laughs> อันนี้ก้อย ก้อยขั่ว คล้ายๆ ลาบนะ แต่ว่าเป็นเนื้อเนาะ อันนี้สลัดจ้ะ ฟินาเล่ปะ แซ่บคือกันจ้ะ ฟินาเล่ ชื่อเพิ่น แต่ว่าส่วนตัว เอาชิมอันนี้ให้เบิ่งกัน